สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะจ๊ะทั้ง FC ใหม่ทั้ง FC เก่านะจ๊ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ๊ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของวันที่ 16 เดือนสิงหา 2564เนาะจ๊ะ มีแนวทางก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ๊ะแนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ก่อนที่จะไปรับชมกะฟังคำเตือนนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข หรือฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น รับชมเพื่อความบันเทิง รับชมอย่างมีสตินะจ๊ะ เราก็มาเบิง แนวทางของวันที่ 12 เนาะ โอ้ 16 จ้า ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องจ้า แอดก็จำผิดจำถูก 16 เนาะ 16 เดือนสิงหา 2564 เนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย แอดก็จะให้เป็นเด่นที่ 6 8 5 วิ่งเนาะจ้ะเนาะ สายวิ่งเนาะ สายวิ่ง ผู้ใดจะนำไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะ6 8 5เนาะ สายวิ่งเนาะจ้ะ ส่วน2ตัว 2ตัวบนล่าง 2ตัวบนล่างก็จะให้เป็น 6 8 6 5 5 5 8 5 6 4 9 5ส่วน3ตัวเนาะจ้ะ3ตัวก็จะให้เป็น6 8 5 6 8 5 5 6 4 1 6 8 2ตัวเน้นไปกลับเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะ ไปกลับ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้เนาะจ้ะตัวที่มากเนาะ 68 68 85 64เนาะจ้ะ ให้สามคู่เนาะจ้ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ลองหยิบลองจับไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะ พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ เถื่อมีตัวถืกอกถืกใจเนาะจ้ะ แอดก็ให้ไปเด่นที่ 6 กับ 8 กับ 5 เนาะ วิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักวิ่งสายวิ่งก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะ 6 8 5 สองตัวบนล่างมี 68 65 55 85 64 95เนาะจ้ะ ส่วน 3 ตัว 685 564 168เนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อมีผู้มักเนาะ ลองหยิบลองจับไปเป็นแนวทางเบิ่งถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดแอดก็จะย้ำไว้ตลอดนะจ๊ะเนาะ ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์นะจ๊ะกดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะจ๊ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวก็มีแนวทางดีๆแอดก็จะมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะจ๊ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภร่ำๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน รวยๆ ปังๆนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ